มาครับเด็กช่างเราครับผมครับจำได้ไหมสมัยเรียนครับ นี่ไม้เนี้ย เราต้องถือผมก็เคยถือไปโรงเรียนครับถือไปอย่างนี้แหละวันนี้จะพาไปดูองศาตู้ครับผมครับไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกับเรียนนะครับ วันนี้จะพาไปดูองศาตู้ว่า องศาตู้เนี่ยมีความสำคัญยังไงต่อเสียงครับผมแล้วก็ไม้เงี้ยมันมีความสำคัญอะไรต่อการออกแบบตู้ของผมครับผมครับไปมาชมกันครับผมครับวันนี้เราอยู่กับตู้ใบใหม่ของเราครับผมครับ เนี่ยองศาของเสียงก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากคือตรงเนี้ยไม้พวกเนี้ยส่วนตรงเนี้ยมันจะบอกกันเลยว่าตู้จะดังไปไหนครับคือตู้จะดังไปไหนสมมติดอกอยู่ตรงเนี้ยมันก็ดังไปแค่ตรงอย่างนี้นะครับทีนี้องศาพวกเนี้ยจะมาช่วยในการกระจายของเสียงไปเยอะมากขึ้นนะครับผมครับเช่นละตรงเนี้ยลำโพงมาอย่างเงี้ยครับปุ๊บมานี่ปุ๊บองศานี้ก็เป็นตัวชี้ไปว่าระบบเสียงไปตรงไหนนั่นเองครับแล้วก็องศาก็มีหลายตัวที่เราทำครับไม่ว่าเป็นทางด้าน ปากแหลมไหมครับเนี่ยปากแหลมก็ยังมีองศาของเขาเห็นไหมครับนี่ปากแหลมก็ยังมีองศาของเขาเห็นไหมครับปากแหลมใบเนี้ยกับตัวเนี้ยเห็นไหมครับนี่กับตัว A8 เนี่ยเห็นไหมครับ คนละแบบกันนะครับถึงแม้จะเป็นปากแหลมเหมือนกันแต่ก็ดังคนละแบบ เห็นไหมครับเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับตัวนี้ครับผมครับทีนี้องศาในตู้ตัวเนี้ย ผมก็ทำตามปากแหลมที่เราใช้เช่นอะไรล่ะปากแหลมตัวเนี้ย45องศาอันนี้ก็45องศาด้วยนะครับผมครับทีนี้พอทำองศาด้วยกันปุ๊บมาอยู่ในตู้เป็นยังไงครับทุกคนมองดูครับผมครับเห็นไหมครับพอเวลาอยู่ในตู้ปุ๊บเห็นไหมครับองศาเขาก็รับกันครับผมครับแล้วพอออกมาปื๊ดมานี่ก็วิ่งตามองศาที่เราจัดการไว้เองเห็นไหมครับโอ้โหถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการออกแบบทีนี้การวัดองศาเราวัดกันยังไงครับผมครับป่ะมาดูข้างบนกัน อันนี้เขาเรียกว่าไม้วัดองศาครับผมครับทีนี้การคำนวณองศาคือยังไงครับผมครับดูผมขีดเส้นครับดูหาองศาของมันนะครับที่ขีดเส้นหลายเส้นครับ นี่การวัดองศาปุ๊บสมมุติว่าเราต้องการให้เสียงไป90องศา90องศาคืออะไรครับ ออกจากตู้ก็ได้ยินเสียงเลยครับเราก็ต้องตั้งตรงนี้45องศาครับ ผมก็แก่แล้วนะครับตาดีครับตึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับนี่45องศา45องศาปุ๊บเราก็มาทาบเลย นี่เห็นไหมครับ45องศา เสียงไป45องศาคูณ2ก็เป็น90องศาเองครับข้างในเราอยากให้ทำยังไงล่ะข้างในตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย คือหนึ่งละผมไม่อยากให้มันบานมากคือใช้หลักการกับปากแบบนี้ครับให้มันตรงครับตรงก็คือ เพิ่มแรงอัดให้มัน อัดปุ๊บปื๊ดมานี่ก็ ออกไปทันทีเลยเห็นไหมครับนี่คือจุดตัดทีนี้ตรงนี้กี่องศาครับตรงเนี้ยผมทำให้10องศาโอ้โหบอกสู่ตู้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็นเทคนิคเลยนะครับ10องศาคืออะไรครับ ผมก็ตั้งนี้10องศาครับ ผมก็จำไม่ได้10หรือ15น่าจะ15องศาครับเนี่ย15องศาเห็นไหมครับคือการทำองศาตู้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากแล้วก็เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าให้มันดังไปทางไหนนั่นเองครับผมครับแม้กระทั่งแหลมไหมครับแหลม2ตัวเนี่ยคนละองศานะครับคนละองศาถึงแม้จะ เป็นปากนี้เหมือนกันครับแต่คนละองศาครับผมครับทีนี้ผมจะวัดปากแหลมมาดูว่าอันไหนกี่องศาครับอย่างอันเนี้ยที่ผมวัด45องศา 45 องศาครับ ดูปากแหลม15 องศาครับ45 องศาครับเห็นไหมครับนี่ครับ45 องศา ก็คือดังก็10 องศาเองครับผมครับ แต่ปากแหลมนี้นะครับปากแหลมนี้เห็นไหมครับปากแหลมนี้ที่ผมวัดได้ก็อยู่ประมาณสัก จำไม่ได้ครับประมาณ30 องศาแค่นี้แหละครับ เห็นไหม45 องศาไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยโคโลโลกเลยครับปากนี้ก็อยู่ประมาณสัก 35 องศาครับ35 องศาก็คือบาร์เราได้ประมาณสัก70 องศาเองเห็นไหมครับคือปากแหลมเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียครับแต่ในตู้เนี้ย ผมใช้2รุ่นอย่างรุ่นเนี้ย ผมก็เอาไว้ข้างบนคือบนสุดครับคือต้องยิงไปเลยมือมิกครับผมครับยิ่งปากแคบยิ่งส่งไกลคิดออกครับถ้าเราทำองศาแคบตรงเนี้ยมันก็ไปได้ไกลมากขึ้นพุ่งตรงมากขึ้นถ้าเราบานออกเงี้ยมันกระจายมากขึ้นมันออกข้างมากขึ้นทำให้ตรงข้างหน้ามันหายไปเองครับเนี่ยเห็นไหมปากแหลมผมถึงใช้2รุ่นในการออกแบบตัวเนี้ยยิงไกลตัวเนี้ยเก็บหน้าเวที90 องศานั่นเองครับโอ้โหครับเรื่องแค่นี้ ห้ามมองข้ามไปเด็ดขาดคือถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมเอามาฝากสำหรับใครที่อยากทำตู้ครับลองดูครับผมครับก็มีอะไรมากมายให้เราท้าทายครับไม่ว่าเป็นทางด้าน ช่องลมตรงนี้เห็นไหมครับ port ลมตรงเนี้ย port ลมตรงเนี้ย port ออกตรงเนี้ย ห้ามความถี่ในการจะออกของนี้อีกเห็นไหมครับคือ port ตัวนี้ก็มีส่วนผสมมากสำหรับในการออกแบบตู้แต่ละใบเหมือนกันครับผมครับโอเคเป็นไงล่ะครับแค่องศาก็ช่วยชีวิตเราได้เยอะมากพอสมควรแล้วครับ